สวัสดีครับ ผมมาจากกลุ่มโอเมโอเมกอสนะครับ ประเทศรัสเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบขนส่งสาธารณะนะครับ ระบบขนส่งสาธารณะอันดับอันแรกนะครับ คือรถราง รถแท็กซี่ รถไฟใต้ดิน และรถเมล์นะครับ การสร้างระบบขนส่งมวลชนนะครับ ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการเสริมสร้างเศรษฐกิจนะครับ ไปด้านการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะครับ ประหยัดเวลานะครับในการเดินทาง อำนวยความสะดวกนะครับ สบายแก่ผู้เดินทางนะครับ โดยที่รถยนต์ส่วนตัวเปลี่ยนมาใช้ระบบขนส่งมวลชน และสามารถลดปัญหาความหนาแน่นบนท้องถนนได้ด้วยนะครับ มีความแออัดน้อย ลดการใช้พลังงานนะครับ รวมถึงการปล่อยมลพิษด้วยนะครับ และสำคัญนะครับ ลดการใช้พลังงาน และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนให้มากขึ้นด้วยนะครับ สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการและตามที่เราสะดวกเลยครับ ระบบสาธารณสุขนะครับ รัฐธรรมนูญนะครับกำหนดให้พลเมืองนะครับ มีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาพยาบาลนะครับ ผ่านโครงการสุขภาพของรัฐนะครับ และกระทรวงสาธารณสุขของรัฐนะครับ ระบบการรักษาของรัสเซียนะครับ มีแผนประกันสุขภาพที่แตกต่างออกจากกันนะครับ เพื่อที่ทุกคนนะครับจะมีสิทธิ์รักษาพยาบาลแบบส่วนตัวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ รัสเซียคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหก ของ จี ดี พี ของรวมในประเทศนะครับ โดยมีค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลต่ำกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ รัสเซียนะครับมีอัตราส่วนประชากรหญิงสูงกว่าชายมากครับ โดยชายนะครับมีอัตราส่วนที่ เจ็ดสิบสามจุดสอง ปี และ หกสิบแปดจุดสอง ปีในเพศชายนะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับมี เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ นะครับสำหรับเพศหญิงนะครับ สุขาอนามัยนะครับของประเทศรัสเซียและฝั่งยุโรปเหนือนะครับ ห้องน้ำสาธารณะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ในประเทศรัสเซียหรือฝั่งยุโรปเหนือจะไม่มีแบบการเข้าห้องน้ำฟรีนะครับ ส่วนมากจะเป็นการเข้าห้องน้ำแบบหยอดเหรียญหรือว่ามีพนักงานคอยต้อนรับนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บเงินจากการเข้าห้องน้ำนะครับ ทุกคนนะครับควรเตรียมเงินหรือเหรียญไว้สำหรับการเข้าห้องน้ำที่ต่างประเทศด้วยนะครับ
บัตรที่ใช้ในการใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะคะ บัตรที่หนึ่งก็จะเป็นบัตรยูไนเต็ด บัตรแม่เหล็กสีแดง ด้านหน้าบัตรมีภาษารัสเซียเขียนว่า ยีจีนี เป็นบัตรโดยสารที่ใช้สำหรับการเดินทางโดยยานพาหนะขนส่ง ห้า รูปแบบ นั่นก็คือรถไฟใต้ดิน โมโนเรล รถเมล์ไฟฟ้า รถเมล์ แล้วก็รถรางค่ะ บัตรที่สองจะเป็นบัตร ที เอ ที บัตรโดยสารที่ใช้สำหรับการเดินทางโดยยานพาหนะขนส่งภาคพื้นดิน นั่นก็คือรถเมล์ไฟฟ้า รถเมล์ แล้วก็รถรางค่ะ บัตรที่สามจะเป็นบัตร เก้าสิบ นาที หรือบัตร ninety minute บัตรโดยสารที่ใช้สำหรับการเดินทางโดยรถไฟใต้ดินหนึ่งครั้ง รวมกับยานพาหนะขนส่งภาคพื้นดินโดยไม่จำกัดจำนวนเที่ยว ซึ่งการเดินทางทั้งหมดต้องใช้ภายใน เก้าสิบ นาทีค่ะ ส่วนบัตรสุดท้าย บัตรที่สี่ บัตรโทอิกะ เป็นบัตรอัจฉริยะไร้สัมผัส ใช้ชำระค่าโดยสารระบบขนส่งสาธารณะในมอสโก คือรถเมล์ รถเมล์ไฟฟ้า รถไฟลอยฟ้า รถราง ในราคา สามสิบเอ็ด รูเบิล และรถไฟใต้ดินในราคา สามสิบสอง รูเบิลค่ะ สามารถเติมเงินใส่บัตรโทอิกะได้ที่ห้องขายตั๋วรถไฟใต้ดิน ผ่านทางออนไลน์ ผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ที่จุดให้บริการเติมเงิน และตู้ขายตั๋วค่ะ รถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดินหรือเมโทรจะมีในเมืองหลัก คือเมืองมอสโก และเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ครอบคลุมเกือบทุกเส้นทางและสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆในเมือง สัญลักษณ์ของรถไฟใต้ดินคืออักษรตัว เอ็ม สีแดงบนพื้นหลังสีน้ำเงิน ตัวรถไฟใต้ดินในรัสเซียเองก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อด้วย เพราะในแต่ละสถานที่จะมีสถาปัตยกรรมและจิตรกรรมภายในที่สวยงาม หลากหลายรูปแบบและแทบไม่ซ้ำกันเลย เปิดให้บริการระหว่างเที่ยงคืนถึงของตีหนึ่งของอีกวันหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปรถเมล์ รถเมล์จะมีอยู่สองแบบค่ะ คือรถเมล์ที่ใช้น้ำมันปกติ และรถเมล์ไฟฟ้า จะจอดรับส่งผู้โดยสารทุกป้าย ถึงแม้จะไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงในแต่ละสถานีนั้นๆค่ะ เปิดให้บริการระหว่างตีห้าครึ่งจนถึงตีหนึ่งของอีกวันค่ะ รถรางไฟฟ้า รถรางไฟฟ้าหรือทรัมไว เป็นพาหนะหลักสำคัญอีกชนิดหนึ่ง วิ่งอยู่ตามรางกลางถนนสายหลักในเมือง จอดรับส่งผู้โดยสารทุกป้าย ถึงแม้จะไม่มีผู้โดยสารขึ้นหรือลงในสถานีนั้นๆเช่นกันค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงตีหนึ่งของอีกวันค่ะ ต่อไปแท็กซี่ แท็กซี่ในประเทศรัสเซียจะมีสีเหลืองล้วนและมีสีขาวล้วนค่ะ คิดค่าโดยสารแบบมิเตอร์และแบบต่อรองราคา สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเรียกรถคือกำมือให้เหลือแต่นิ้วโป้งและยื่นออกไปโดยให้นิ้วโป้งชี้ขึ้นฟ้าค่ะ รถไฟ การเดินทางโดยรถไฟเป็นการเดินทางระหว่างเมืองที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในรัสเซีย รถไฟที่นี่ตรงเวลา สะอาด สะดวกสบาย และมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ โดยรถไฟรัสเซียจะแบ่งออกเป็นรถไฟความเร็วสูง รถนั่ง และรถนอน เหมาะกับการเที่ยวรัสเซียแบบหลายๆเมืองเป็นอย่างยิ่ง โดยสามารถเช็คเวลาราคาค่าโดยสารได้ค่ะ ต่อไปเครื่องบิน การเดินทางระหว่างเมืองที่นิยมกันมากอีกรูปแบบหนึ่งในรัสเซียคือการขึ้นเครื่องบิน หากจองตั๋วล่วงหน้านานๆก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างถูกและประหยัดเวลา ใครที่มีเวลาไม่มากนัก อยากจะเที่ยวให้เต็มที่ เครื่องบินก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากอย่างหนึ่งเลยค่ะ ข้อควรระวังในการโดยสารรถแท็กซี่ในประเทศรัสเซียนะคะ หนึ่ง ไม่โบกรถเองจากข้างถนน เพราะคนขับแท็กซี่อาจโกงค่ารถหรือพาออกนอกเส้นทางได้ค่ะ สอง โหลดแอปเช่น ยันเด็กหรือ Get Taxi เพื่อเรียกรถเพราะมีชื่อคนขับ เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรติดต่อ และค่าโดยสารที่ชัดเจนค่ะ สาม หากเดินทางคนเดียวในยามวิกาลควรบอกให้เพื่อนทราบเวลาเดินทางและเมื่อถึงที่หมายค่ะ
การเข้าห้องน้ำในมอสโกและเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยหาได้ทั่วไปนะคะ ซึ่งจะมีทั้งแบบในตัวอาคาร เช่น ห้างสรรพสินค้า สถานีรถไฟ สถานที่ท่องเที่ยว หรืออยู่ภายนอกอาคารคล้ายกับห้องน้ำสาธารณะ เช่น ตามแหล่งร้านค้า หรือตามสถานีเมโทร โดยสังเกตป้ายบอกทางไปห้องน้ำภาษารัสเซียว่า Toilet แต่ห้องน้ำแทบทุกที่นะคะจะต้องเสียเงินเข้าครั้งละประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ รูเบิล ประมาณ สิบสองถึงสามสิบ บาทไทย ยกเว้นสถานที่ท่องเที่ยวที่เสียเงินเข้าชมเนี่ยจะใช้ห้องน้ำได้ฟรี และตามสถานีรถไฟ หากโชว์ตั๋วรถไฟก็จะให้เข้าฟรีเช่นกันค่ะ และนี่คือรูปภาพห้องน้ำสาธารณะของประเทศรัสเซียค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายภาษาที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งสาธารณสุขภาพและก็สุขอนามัยนะคะ ก็สำหรับสไลด์แรกนะคะ ก็จะเป็นระบบขนส่งสาธารณะนะคะสำหรับคำแรกก็คำว่าสถานีรถไฟนะคะ อ่านออกเสียงว่า вокзал вокзал นะคะ สถานีรถไฟคำที่สองนะคะ สถานีรถไฟหลัก เพิ่มคำว่าหลักมานะคะ ก็จะเป็นประโยคที่ว่า Центральный вокзал Центральный вокзал สถานีรถไฟหลักค่ะ ส่วนคำที่สามนะคะคำว่ารถไฟ ง่ายมากค่ะ Поезд Поезд รถไฟค่ะคำต่อไปนะคะคำว่ารถบัสรถประจำทางค่ะ ก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า автобус автобус รถบัสรถประจำทางนะคะ ต่อไปนะคะว่ารถรางนะคะ ก็อ่านออกเสียงว่า трамвай трамвай รถรางค่ะ ต่อไปนะคะว่ารถแท็กซี่นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่า таксист таксист รถแท็กซี่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรถไฟใต้ดินค่ะ ก็จะอ่านออกเสียงว่า metro metro นะคะ รถไฟใต้ดิน ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรือข้ามฟากค่ะ อ่านออกเสียงว่า паром паром นะคะ เรือข้ามฟาก ต่อไปนะคะจะเป็นประโยคว่าสถานีรถไฟอยู่ที่ไหนนะคะ จะอ่านออกเสียงได้ว่า Где находится вокзал Где находится вокзал สถานีรถไฟอยู่ที่ไหน ต่อไปนะคะ ฉันต้องการไปที่ Я хочу поехать в Я хочу поехать в ฉันต้องการไปที่ค่ะ ต่อไปนะคะ ป้ายจอดรถรางค่ะ Трамвайная остановка Трамвай นี่คือรถรางนะคะ Ная остановка ป้ายจอดรถรางนะคะ ต่อไปเป็นคำว่าป้ายรถบัสอยู่ที่ไหนนะคะ จะอ่านออกเสียงว่า Где Где автобус Где автобусная остановка Где автобусная остановка ป้ายรถบัสอยู่ที่ไหน ก็ต่อไปนะคะ สุขภาพและก็สุขอนามัยค่ะ ก็คำแรกนะคะ ฉันรู้สึกไม่สบาย ก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า Я плохо себя чувствую Я плохо себя чувствую ฉันรู้สึกไม่สบายนะคะ ต่อไปจะเป็นคำว่าฉันป่วย มีทั้งของคำของคนคนของผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ก็จะแยกกันนะคะ ของผู้ชายก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า Я болен Я болен ฉันป่วย ของผู้หญิงนะคะก็ Я больна Я больна ฉันป่วยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เจ็บตรง เจ็บตรงนี้นะคะ จะพูดได้ได้ว่า У меня здесь болит У меня здесь болит เจ็บตรงนี้นะคะ ต่อไปคำว่าฉันปวดหัวนะคะ คำว่าปวดหัวเนี่ยจะอ่านออกเสียงได้ว่า У меня болит голова У меня болит голова ฉันปวดหัวนะคะ ต่อไปคำว่าฉันปวดท้องนะคะ У меня болит живот У меня болит живот ฉันปวดท้องค่ะ ต่อไปนะคะ ฉันปวดหลัง วัยรุ่นปวดหลังนะคะ ฉันปวดหลังก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า У меня есть боли в спине ยากเหมือนกันนะ ฉันปวดหลังค่ะ ต่อไปฉันปวดฟัน У меня зубная боль У меня зубная боль У меня зубная боль ฉันปวดฟัน ต่อไปฉันท้องผูก ก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า У меня запор У меня запор ฉันท้องผูกค่ะ ต่อไปนะคะ ฉันท้องร่วง ฉันท้องร่วง У меня понос У меня понос ฉันท้องร่วง ต่อไปนะคะ ฉันเป็นภูมิแพ้ ก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า У меня аллергия У меня аллергия เป็นภูมิแพ้นะคะ ต่อไป ฉันมีผื่นคัน У меня сыпь У меня сыпь ฉันมีผื่นคัน ต่อไปอันนี้จะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วนฉุกเฉินนะคะ Чрезвычайные ситуации Чрезвычайные ситуации สถานการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วนฉุกเฉินค่ะ คำแรกนะคะ ห้องน้ำอยู่ที่ไหน Где туалет Где туалет ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ต่อไปนะคะ Здесь есть общественный туалет Здесь есть общественный туалет แถวนี้มีห้องน้ำสาธารณะไหม ต่อไปนะคะ Мне нужно в туалет Мне нужно в туалет ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำแล้ว ต่อไปนะคะ ประโยค ประโยคสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นคำว่า ฉันต้องไปโรงพยาบาลด่วนเลย อ่านออกเสียงได้ว่า Мне нужно срочно в больницу Мне нужно срочно в больницу ฉันต้องไปโรงพยาบาลด่วนเลย ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับระบบขนส่งสาธารณะสุขภาพและสุขอนามัยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ